โซรากิ 914 จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ 15 กันยายน 2568 ร้านก็มีปืนสั้น แบลงค์กันมา รีวิวอีกเช่นเคยนะครับ สืบเนื่องมาจากมีลูกค้าซื้อแบลงค์กันจากทางร้านนะครับเป็นโซรากิ 914 นี่แหละนะฮะ ซื้อไปแล้วเขาบอกพี่ส่งคลิปทำความสะอาดมาให้ดูด้วย ผมก็ไล่ดู ในช่องผมเนาะ ไล่อ้าวคลิปไม่มี <laughs> อาจจะโดนลบหรือยังไงไม่ทราบนะครับแต่ผมย้อนไปดูนี่ประมาณ2 ปีก่อนถึงเจอนะครับคลิปเมื่อ2 ปีก่อนเนาะ แสดงว่า ไม่ได้แล้วต้องทำใหม่ <laughs> ก็ทำเป็น เก็บไว้ในความทรงจำก็แล้วกันนะครับ อัปเดตล่าสุด ทั้งในเรื่องราคาและก็ตัวปืนนะฮะณปัจจุบันนี้วันที่ 15 กันยายน 2568 นะครับ ตัวที่อยู่ในกล่องนี้ เป็นโซรากิ 914 TD สีไททันนะครับ ที่ร้านยังมีเหลืออยู่ 914 นี้เหลืออยู่ 5 สีนะครับ 2 4 5 ใช่แล้ว 5 สีนะครับราคาณปัจจุบัน 9,500 บาทแถมกระสุน 10 นัดนะครับ ราคาล่าสุดราคาสุดท้ายมั้งนะฮะเพราะว่า อย่างที่ทุกคนก็รู้ดีนะครับปืนแบงก์กันจะทยอยหมดไปเรื่อยๆนะครับ หมดแล้วก็หมดเลยเนาะ อย่างเช่น 906 365 ที่ร้านก็หมดไปแล้วก็ตามนั้นเลยครับค่อยๆหมดไปทีละรุ่นนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ที่มันขาดตลาด <laughs> ทุกวันนี้ก็ไม่หวังเลยนะครับว่าจะมีลุ้นเอาเข้ามาอีกไหมเพราะว่าคนที่เป็นนายกณปัจจุบันนี้4 เดือนนี้ <laughs> คือคนที่ตอนนั้นเป็นมท.1นะครับสั่งระงับห้ามนำเข้าแบงก์กัน ห้ามนำเข้าปืนจริง จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ปืนจริงราคาไปกูไม่กลับแล้วนะครับ กล็อก19อย่างนี้ราคาเมื่อ2 ปีก่อนนะราคาหน้าร้านปกติก็อยู่ที่ 8-9 หมื่นเดี๋ยวนี้ไปที่เกือบ 200,000 แล้วครับหาไม่ได้ด้วยหายากนะฮะ ก็ยิ่งท่านมาเป็นนายกก็ยิ่งจบเลยนะครับ เรื่องนี้อย่าไปหวัง <laughs> หรือจนกว่าจะเปลี่ยนฟ้าใหม่ก็ค่อยว่ากันไปแต่ที่มีอยู่ก็ขายไปหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้างตัวนี้หน้ากล่องเขียนว่าเป็นสีไททันก็คือ ไททัน <laughs> ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกันครับ เปิดกล่องออกมาเราจะเห็นแส้ทำความสะอาดที่แถมมาด้วยนะครับตัวปืน แน่นอนอยู่แล้วที่จะต้องมีนะครับ แล้วก็คู่มือ 914 กับ 2914มันใส่มันรุ่นเดียวกัน รุ่นคล้ายๆกันนะเหมือนกันมากต่างกันนิดเดียวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับคู่มือก็ได้อยู่นะมีทุกอย่างนะมีไดอะแกรมมีวิธีการถอดล้างทำความสะอาดอย่างนี้นะครับ เขาทำยังไงคู่มือบอกค่อนข้าง ละเอียดและชัดเจนนะครับ หรือใครขี้เกียจดูคู่มือก็ดูผม มีเรื่องมาเล่า <laughs> เมื่อ 2-3 วันก่อนมี ผมทำ วิธีประกอบโซรากิ925เนาะ มีคนมีโรงงานเนี่ยเจ้าของโรงงานหรือ เป็น ผู้จัดการไม่รู้นะผู้จัดการของบริษัทนี้เลยโซรากิทักมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube บอกว่าผมประกอบผิด <laughs> ประกอบโซรากิถอดผิดพูดง่ายๆ อาจจะทำให้เสียหายก็แจ้งให้ผมแก้ไข ผมก็โอเคเดี๋ยววันหลังผมทำคลิปลงใหม่นะครับตามนั้นเนาะในกล่องก็มีเท่านี้นะครับ มาดูที่ตัวปืนกัน ตัวนี้เป็นสีไททันนะครับ นี่เนาะไททันหรือบาง ยี่ห้ออาจจะเรียกสีฟูมก็สีเดียวกันนะครับสีไทเทเนียมนี่นะ <laughs> ฝั่งซ้ายเป็นสกรีนนะครับโซรากิ914 TD Auto นะครับอันนี้ก็เป็นหมายเลขประจำปืน ตัวปืน ทั้งสไลด์และโครงปืนนี่เป็นโลหะนะครับประกับเป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับ ฝั่งซ้ายก็อันนี้ก็คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์นะครับเวลายิงกระสุนนัดสุดท้ายหมด ลิ้น ตรงคันค้างนี่จะยก ลิ้นแมกกาซีนนี่จะยกคันค้างขึ้นแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อบอกให้รู้ว่ากระสุนเราหมดแล้วนั่นเองนะครับ นี่นะครับลิ้นมันเนาะตัวนี้คันค้างนะครับอันนี้คือปุ่มปรับโหมดนะครับ ตรง F ก็คือยิงกึ่งอัตโนมัติ ก็เหนี่ยวไกไปเรื่อยครับต่ำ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  ตรง S นี่ก็คือ safe S ก็คือ safe ครับ เข้า safe แล้วเหนี่ยวไกจะวืดอย่างนี้นะครับ ถ้า บิดขึ้นมาสุด ตรงที่เป็นขีดล่างสุดนี้นะครับก็คือยิง full auto กดไกแช่ไว้ปุ๊บลูกก็จะไหลออกหมดเลยครับ นี่รุ่นนี้มีความพิเศษ ยิง full auto ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูมองจากทางด้านหลังตัวศูนย์ก็ มีมานิดหน่อยให้สวยงามเท่านั้นเองเพราะว่า blank gun ยิงแล้วมีแต่เสียงกับแสงนะครับ ไม่สามารถยิงหัวกระสุนปืนยิงออกไปฆ่าใครได้นะครับเป็นปืนเสียงเปล่านั่นเองนะฮะฝั่งขวาก็เรียบๆคันค้างคันขอล้างปลอกจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่เนาะ <coughs> ระบบไกยิงได้ทั้ง double และ single double ก็เหนี่ยวไกได้เลยนี่นะครับ double ใช้ในกรณีไหนกรณีเราขึ้นลำแล้ว สับไม่แตกพูดง่ายๆลูกปืนด้านเราก็สับซ้ำได้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ให้มันแตกนะครับ ซิงเกิลก็ ขึ้นสไลด์นี่คือซิงเกิลนะครับไกจะเบา หรือง้างนก ไกจะเบา นี่ถ้า double ไกจะยาวและหนัก นี่นะครับ ประมาณนี้ magazine บรรจุกระสุน blank gun ได้ 14+1 นัดนะครับ นี่เนาะ ข้อมูลคร่าวๆนะฮะ กระสุน blank gun ที่ร้านมีอยู่ 3 แบบนะตอนนี้นะครับ มี โอกุซานปลอกเงินมาใหม่ล่าสุดแรง600 บาร์นี่นะฮะ แล้วก็เป็นตัวปลอกเงินรุ่นเก่า นี่นะครับความแรงจะไม่เท่าตัวนี้ แล้วก็เป็นกระสุนปลอกทองนี่นะครับ การใช้งาน <coughs> เดี๋ยวผมใส่ให้ดู เปิดออกมาปุ๊บ อันดับแรกเราต้องปลดแมกกาซีนก่อนนะครับ ตรงนี้เขาเรียกจานท้ายนะครับจานท้ายกระสุนให้เอาจานท้ายมากดตรงร่องกว้างๆแล้วก็เลื่อนเพื่อล็อกนะครับ นี่นะฮะ กด เลื่อนแล้วล็อก ปึ๊บ นี่คือการ บรรจุกระสุนเนาะ อย่าใส่สลับกันนะครับ บางท่านมีนะครับมีลูกค้ามาซื้อที่ร้านใส่สลับกันแบบนี้ เวลาใส่เข้าไปในปืนมันสับไม่แตกนะครับเพราะว่าจอกแก๊ปมันอยู่ตรงนี้จอกแก๊ปไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ อย่าใส่สลับกันโดยเด็ดขาดนะครับ ให้จำง่ายๆเอาจอกแก๊ปมาไว้ด้านหลังท้ายแมกกาซีน นี่ให้จอกแก๊ปอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ผมใส่แค่5นัดนะ แล้วใส่เข้าไปในตัวปืนนะครับ นี่วิธีเล่นเนาะวิธีใช้งานดึงสไลด์ถอยหลังนะครับในการดึงก็ดันไปข้างหน้า นี่แบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่ยิงอันนี้คือมีกระสุนนะ ถ้ายังไม่ยิงเราก็เข้า safe ได้ นี่ปลด safe ก็ยิงได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่หูฟัง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวยิงให้ดูเลย อันนี้กึ่งอัตโนมัติ นี่ ยิงในห้องเก็บเสียงก็จะประมาณนี้นะครับบิดตัวนี้ขึ้นสุดกดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ รุ่นนี้ยิงมันมากขอบอก นะฮะ ขออนุญาต เปิดห้อง <laughs> เก็บเสียงนะครับ เวลายิงนัดสุดท้ายสไลด์จะค้างแบบนี้อย่างที่แจ้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะยิงต่อก็ ปลดแม็ก ใส่กระสุนยิงต่อได้เลยนะครับ แล้วแต่เราถ้าเลิกแล้วเลิกยิงแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ทำความสะอาดทุกครั้งหลังยิงนะครับวิธีทำความสะอาด ทำอย่างไร มาดูกันเราจะทำตามคู่มือเลยก็ได้นะครับ จะล้างได้ก็ต้องมีน้ำมันล้างนะครับ ตัวนี้ก็ที่ล้างก็มีจำหน่ายนะครับ ทีบอล007 กระป๋องละ190 บาทนะครับ มีผ้า ชามัวเล็กๆแถมให้ด้วยนะครับ นี่นะผมแกะ ทำให้ดูเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยิงไม่เยอะ ยิงแบบเมื่อกี้ ถือว่าไม่เยอะนะครับ เห็นนะ ค้างสไลด์ปลดแม็ก ฉีด ปึ๊ดปึ๊ด ฉีดไปในลำกล้องรังเพลิงนี่นะครับ ฉีดตรงนี้ตรงหน้าสไลด์ แล้วก็ใช้แปรงปัด ปรืบ ปรืบแปรงสีฟันเก่าๆอยู่บ้านก็ได้ครับ ปรืบ ทีนี้แปรงที่เขาให้มา มันสามารถทะลุทะลวงได้ นี่ผมใช้จนเยินแล้ว เราก็แยงเข้าไปในรังเพลิง อย่างนี้นะครับ หรือจะถอดสไลด์มาเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้คือล้างแบบขี้เกียจ แมกกาซีนใช้ผ้าชุบน้ำมัน ใช้ผ้าชุบน้ำมันเช็ดนะครับอย่าฉีดเข้าไปอย่าฉีดน้ำมันเข้าไปในนี่นะ เดี๋ยวน้ำมันมันจะตกค้างแล้วเวลาเราบรรจุกระสุนน้ำมันจะซึมเข้าลูกปืนเราทำให้กระสุนด้านได้นะครับ อันนี้คือ ล้างแบบ ขี้เกียจ <laughs> ล้างแบบลวกๆนะผ้าเช็ด จบ ส่วนใครที่ยิงอยากถอดสไลด์ถอดล้างนะครับ ก็ได้เหมือนกันอันดับแรกปลดแมกกาซีนออกก่อน เช็ค มองดูในรังเพลิงเช็คคือมองในรังเพลิงไม่มีกระสุนมองดูช่องแม็กไม่มีกระสุนปืนปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆเห็นร่องตรงนี้ไหมครับขยับมานิดนึงนี่ แล้วใช้นิ้วนี้หนีบ นี่ ยกดึงออกมาเลย คือให้มันตรงร่องกันนี่ครับ นี่อันนี้มันจะเป็นแท่งกล้องไม่โฟกัส ดึงออกมาตรงๆนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังยกสไลด์ขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า ชิ้นส่วนที่ต้องล้างทำความสะอาดก็มีแค่นี้นะครับ1 2 3เท่านั้นเองแล้วก็ฉีด ให้ทั่วแล้วใช้แปรงปัดแปรงที่เขาแถมมาแยงไปแบบนี้ คว้านซะหน่อยอันนี้ผมหมดอายุแล้ว <laughs> คว้านเพื่ออะไรเวลายิงมันจะมีคราบขี้เกลืออยู่ตรงช่องเนี่ยอยู่ตรงข้างใน ช่องรังเพลิงนะครับ เวลาถ้ามันมีคราบขี้เกลือมันจะป้อนกระสุนติดขัดนะครับกระสุนมันจะเข้าไม่สุดนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้เราก็ใช้แปรงเลย ไม่ยากนะครับล้างทำความสะอาดง่ายๆประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ต้องถอดมันไม่ชำรุดเนาะถ้า สไลด์ง้างแบบนี้อยู่ห้ามเหนี่ยวไกนะครับถ้าเหนี่ยวไกปุ๊บ โอเค เขาทำออกมาดีถ้าเหนี่ยวไกปุ๊บ นี่มันต้อง ดีแล้วล่ะเขาทำตัวล็อกไว้นะครับ นี่เขาทำตัวล็อกไว้อยู่โอเคเหนี่ยวไกไม่ได้ก็ดีครับป้องกันเวลามันกระแทกมาเนาะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> ทีนี้เวลาประกอบ บูทกับสปริง guide rod นี่ตรงนี้เขามียางมาให้ด้วยนะซับ buffer ซับแรงกระแทกก็ถือว่าดีนะครับ ประกอบก็ไม่ยาก ใส่เอาด้านเหลี่ยมเนี่ยขึ้นด้านบน นี่นะครับ ใส่ไปใต้โครงปืนสไลด์จะมีรู เอาเสียบเข้าไป นี่ดึงมาด้านหลังให้สุดแล้วกดลงทีนี้ เราก็เลื่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลื่อนตรงนี้จะมีแหลมๆนะฮะ นี่ตรงปลายมันเนี่ย เราเสียบเข้าไปแล้วก็หมุน นี่หมุนให้เข้าล็อกทีนี้ เพื่อนๆขยับ ช่องตรงนี้มาให้ตรงกัน นิดหนึ่งกดเข้าไปเลย ง่ายๆเรียบร้อย วิธีถอดล้างง่ายดายมากรุ่นนี้ <coughs> ผมมองว่า ทนนะ ไกนิ่มนะครับยิงดีพูดง่ายๆเดี๋ยวขออนุญาต ขายของแป๊บ ปิ้ง จากในกล่องจากโรงงานเขาให้มาแม็กเดียวเนาะ ผมก็ไปสรรหาแม็กสำรองมาจำหน่ายให้เพื่อนๆได้นะครับตัวนี้เป็นแม็กสำรองใส่กับ โซโลกิ914 2914 ได้นะครับแม็กสำรองที่ร้านจำหน่ายอยู่ที่ตัวสั้นจำหน่ายอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ ตัวยาวก็ใส่ยิงได้เหมือนกันใส่ยิงแบบมันนะครับยิงในโหมด full auto เนาะ ตัวยาวอันละ 1,800 บาท นี่ประมาณนี้นะครับชอบก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับกระสุนตัวแรง 1,350 บาทต่อกล่องนะครับส่วน2อันนี้ก็กล่องละ 1,250 บาทปลอกเงินปลอกทองเนาะ ตัวแรงสุดก็ 1,350 ต่างเขาร้อยเดียวแพงกว่าเขา100นะฮะ ทีนี้ที่ร้าน เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ มีหลายคลิปที่เอาเครื่องชั่งมา แต่ลืม <laughs> อัดคลิปไม่มีสคริปต์นะครับ ผมด้นสดเลยนะครับ ตัวปืนน้ำหนัก743กรัม ก็7ขีดกว่าๆโอเคน้ำหนักก็กำลังดีนะ ที่ร้านมีอยู่5สีอย่างที่แจ้งตัวนี้คือสีไททันนะครับ ราคา 9,500 บาท สวยๆแบบนี้ชอบก็ต้องจัดครับนี่เห็นไหมด้านในมีแกนเหล็กอยู่ขวางกั้นอยู่นะตลอดแนวนะแบงกันยิงแล้วมีแต่เสียงอย่างที่แจ้ง สีไททัน ตัวนี้ก็คือสีดำ สีดำด้านนะครับดำออกด้านๆหน่อย นี่914ตัวนี้ไม่ได้เขียนว่า TD นะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับสีดำ นี่ ตัวจุกก็จะเป็นแบบนี้นะ คืออันนี้ TD <coughs> มีแกนขวางแบบนี้ตัวนี้เป็นไม่มี TD ก็รุ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นแท่งแกนขวางแบบนี้เลยนะครับ <coughs> ขออภัย ตัวนี้เป็นสีเงินเงาแกะลายนะครับแกะลายทั้งตัวเลยอันนี้ TD ก็ต้องเป็นขวางเห็นนะครับ แกะลายทั้งตัวทั้งสไลด์ด้านบน ด้านข้าง ประกับเป็นพลาสติก สีลายไม้นะครับ นี่ มีลาย ตัวนี้สีเงินเงาแกะลายราคาเดียวกันครับ 9,500 บาท ยิงมันครับรุ่นนี้ ส่วนตัวนี้เป็น <coughs> สีเงินเงาธรรมดา เงินเงา TD ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเงินเงาธรรมดาก็จะประกับดำ นี่ เก็บได้เก็บครับเดี๋ยวจะหมดก่อน ส่วนตัวนี้เป็นโซรากิ914ไม่มี TD ก็จะเป็นแท่งตรงแบบนี้นะครับต่างกันแค่นี้แหละ นะฮะ อย่างพวก906ถ้าเป็น 906T นี่เขาจะแต้มสีแดงตัวนี้ขายในโซนยุโรปประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือสีเงินด้านครับ แฟบๆนี่ สวยครับ ชอบก็แอดไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ดีร้านก็ @bb เครื่องหมายลบ UBON ไปชมคลิปการยิงทดสอบได้เลยครับผมวันนี้มาเร็วไปเร็ว <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น รีวิวแบลงค์กันรุ่นไหนก็คอยฝากคอยรับชมติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์ ให้ด้วยนะครับ ทดสอบแบลงค์กันโซรากิ914 TD โซรากิ914